สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะสำหรับศึกโคปาอเมริกา 2024 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้คู่ชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเป็นการพบกันระหว่างฟ้าขาว ทีมชาติอาร์เจนตินา ทีมแชมป์เก่าเมื่อครั้งก่อน เข้าไปป้องกันแชมป์กับชาวไร่กาแฟ ทีมชาติโคลอมเบีย ในช่วงเช้าวันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคม 2567 ในเวลา 7 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะวันนี้ทีมงาน Sportbar News ขอพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปชมเส้นทางของทั้งสองทีม และสถิติที่น่าสนใจก่อนจะถึงรอบชิงชนะเลิศกันค่ะ สำหรับทีมชาติอาร์เจนตินานะคะที่ปัจจุบันมีฟีฟ่าแรงกิ้งอยู่อันดับที่ 1 ของโลก และเป็นแชมป์เก่าเมื่อครั้งที่แล้ว มีลิโอเนล เมสซี่สตาร์ดังเป็นกัปตันทีมค่ะ ในรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาอยู่ในกลุ่ม A นะคะ ชนะมา 3 นัดรวด โดยชนะแคนาดา 2-0 ชนะชิลี 1-0 ชนะเปรู 2-0 มี 9 แต้มเต็ม ส่วนในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ชนะจุดโทษเอกวาดอร์ 4-2 หลังเสมอกันในเวลา 90 นาที 1-1 ขณะที่รอบรองชนะเลิศพวกเขาเอาชนะแคนาดามาได้ 2-0 นะคะ ฟ้าขาวของกุนซือลิโอเนล สกาโลนีเป็นแชมป์เก่าเมื่อปี 2021 ค่ะ โดยในรอบชิงชนะเลิศเอาชนะบราซิลมาได้ 1-0 แล้วก็ยังเป็นชาติที่คว้าแชมป์รายการนี้ได้มากถึง 15 สมัยด้วยกัน มาถึงโคปาอเมริกาปี 2024 อาร์เจนตินาไม่แพ้ใครเลยตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มนะคะ ภายใต้ขุมกำลังที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพนำมาโดยกัปตันทีมลิโอเนล เมสซี่ที่เป็นคนพังตาข่ายย้ำชัยได้ในรอบรองกับแคนาดา ผนึกกำลังกับลอตาโร มาติเนสตัวท็อปสกอร์ที่ยิงไปแล้ว 4 ประตู นอกจากนี้ยังมีอังเคล ดิมาเรีย ลิซันโดร มาติเนส และคริสเตียน โรเมโรร่วมทีมด้วยล่ะค่ะ ขณะที่อีกทีมนะคะนั่นก็คือชาวไร่กาแฟทีมชาติโคลอมเบีย ในรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาอยู่ในกลุ่ม D ค่ะผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่ม ผลงานชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดนะคะ โดยชนะปารากวัยมา 2-1 ชนะคอสตาริกามา 3-0 และเสมอกับบราซิลมา 1-1 ส่วนผลการแข่งขันในรอบ 8 ทีมสุดท้าย พวกเขาถล่มปานามามาได้ถึง 5-0 ขณะที่รอบรองชนะเลิศเฉือนชนะอุรุกวัยมาได้แบบฉิวเฉียด 1-0 ค่ะ ทีมชาติโคลอมเบียนั้นเคยคว้าแชมป์นี้ได้เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ เมื่อปี 2001 ซึ่งเป็นปีที่พวกเขารับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพ โดยเอาชนะเม็กซิโกในนัดชิงมา 1-0 มาถึงโคปาอเมริกา 2024 ทีมชาติโคลอมเบียที่นำมาโดยฮาเมส โรดริเกส ตัวรุกกัปตันทีม และลุยส์ ดิอาซ ปีกตัวเก่งจากลิเวอร์พูลทำผลงานยอดเยี่ยมไม่แพ้ทีมใดเลยค่ะยิงไปแล้ว 12 ประตูและเสียแค่เพียง 2 ประตูเท่านั้น สำหรับนัดชิงชนะเลิศโคปาอเมริกา 2024 ระหว่างอาร์เจนตินากับโคลัมเบีย จะแข่งขันกันในช่วงเช้าวันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคม 2567 นะคะ ในเวลา 7 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหวสำหรับศึกโคปาอเมริกา 2024 ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ